หกเก้า
เฮ้ย
ลุงซื้อตั้งเยอะดึงเอาดึงเอาหกเก้า
โอ้โห เดี๋ยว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  เดี๋ยว เดี๋ยว โอ้โห นี่คือความดีใจนะ ลุงถูกหกเก้า
เพราะว่าลุงดึงกับฉันเองเมื่อวานนี้
อุ้ย
เฮ้ย
อุ้ย
มี FC ถูกเยอะนะนี่
อ้าวเหรอ
อุ้ย อุ้ยหกเก้า
อ้าวเหรอ เลขอะไรเลข
เขาก็โทรมาไง
อุ้ย
มายังไงที่มา
อุ้ย
เขาโทรมาถามหวยหกสองเจ็ดหก
ลุงซื้อเมื่อวานไง
เดี๋ยวเดี๋ยว
เก้า
เมื่อวานกับ
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว
ที่มา
ฉันอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ที่ในคลิปฉันมี
เขาเขาไม่ได้ยินเขาไม่ได้ยินพวกเราเลยเขาไม่ได้ยินพวกเราเลย
ลุงดึงเอาดึงเอาเมื่อวานหกเก้า
ไปไปดีใจในบ้านไปไปดีใจ
เฮ้ย อุ้ยเป็นเราเราเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลุงลุงเอาตรงนี้สักหน่อย
โอ้ทั้งเยอะเลยลุงดึงเอาดึงเอา
ลุง ลุงเอาตรงนี้ตรงนี้
เหรอ
หกเก้าหมดเลย
กี่ใบกี่ใบ
ลุงเอา
คนละ
ลุง
หกเก้าบอกไม่ต้อง
สี่ใบสี่
กี่
นับเลย
ใบ
ใบ
อยู่ไหน
เอาแบบไม่นับเก้าดึงเอาดึงเอาเลย
บอกให้หกเก้าอ่ะ
ลุงกี่ใบ
เออเนี่ยอยู่ไหนเนี่ย
ยายเป็นคน
โอ๊
นี่ครับ
ยใส่แว่นทำไม
ยายตาอย่าตาอย่าทำอย่างนั้นตา
แล้วแล้วกุญแจใครเนี่ยกุญแจใครเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอ้ย
ไอ้ยแว่นตาใครพูดผิด
อุ้ยดีใจแทนลุง
เดี๋ยวลุงลุงขอแป๊บนึงเก็บไม้แล้วเมื่อกี้
ลุง ลุง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ลุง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 
ลุงกี่ใบ
ลุงมีหลักฐานนะในกล้องหนูมี
ยังไม่ต้องควักยังไม่ต้องควักไปควักที่บ้านละสองคนลุง
เดี๋ยว โอ้ โอ้ยไม่ได้ขอสักแปดนาทีเถอะ
เดี๋ยวจะไปดูเพราะว่าจะเพราะหวยผมเอาไว้ที่
มันอยู่
ดึง
อ่ะ
มันอยู่ที่บ้าน
เอาดึงเอาอ่ะ
อยู่ที่บ้าน
อ๋ออยู่ที่บ้านเลยดีใจด้วยเด้อป้าดีใจด้วยลุง
คืออย่างนี้ลอตเตอรี่ลอตเตอรี่ที่ซื้อน่ะผมเอาไปไว้ที่พวงมาลัยที่ผมของพญานาคไว้
ครับ
ค่ะ
ที่ไหนลุง
ที่บ้านอยู่ในบ้าน
อยู่ในบ้านเอาอยู่ในบ้านดีอยู่อยู่นอกบ้านเคยออกมาแล้วเนี่ย
ผมเอาไป ไปไปไว้ที่
ไปแล้วถ้าอยู่นอกบ้าน
ถ้าอยู่ถ้าอยู่นอกบ้านออกมาแล้วเนี่ย
ไปแล้ว
ตื่นเต้น ตื่นเต้น
กุญแจรถจีครับ
ดีใจกับลุงนะ
อ่ะแล้วลุง
นี่
ตื่นนี่
ลุงดึงเป็นฉันเป็นคนสองมือ
ใครใครก็ได้เข็นรถ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ลุง
รู้สึกว่าเราจะถ่าย
มอเตอร์ไซค์ออกมา
ถามก่อน
กันห้าช่องเหรอคะตรงนี้
หกเก้าหกเก้าจริงใช่ไหม
เอาพี่เพชร
จริงครับจริงจริง
แล้ว FC ของนั่นน่ะ
ครับเข็นมอเตอร์ไซค์มา
FC ยังบอกเลย บอกว่าเมื่อวานเห็นลุง
เดี๋ยวเดี๋ยว
ซื้อซื้อ
ก็ฉัน
ไลฟ์บอกหกเก้า
หกเก้าน่ะหก
เออ
หกไอ้หกเก้าเลยซื้อ
เดี๋ยวจะไปเข็นรถให้ลูกก่อน
นะลุงเนาะ
หกเก้าลุงซื้อเยอะ
ลุงไม่ธรรมดานะเห็นที่ไหนซื้อ
นี่ ไง
โอ้โห
ที่นั่นน่ะ
เสือยายเป็นคนถ่ายลุงเองเอ้าส่งไป
อ๋อเฮ้ยหกเก้าบ้านเลขที่เสือที่สุรินทร์น่ะ
โอ้โหดีใจกับลุงด้วย
ดึงเอาดึงเอาหกเก้าลุงป้าไม่แต่ซื้อละ
ออกอีกแล้ว ออกอีกแล้ว
ป้า
ถูกหรือเปล่าโอ้โหเนี่ย
สี่ใบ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 
เออ
อันนี้ก็
ดึง
ไม่ไม่ไม่
สี่ใบ
ไม่
สี่ใบสี่ใบลุง
ลุงลุงถูกอีกแล้ว
มันมีมีแน่ๆสี่ใบอ่ะ
ลุงถูก
สี่ใบ
สี่ใบเลยมีแน่
อีกแล้ว
สี่ใบดึงลุงเอ้ยกับกับหมอนก็เอาตั้งส่องอย่างนี้เลยลุงดึง
เดี๋ยวเดี๋ยวหนูต้องไปตรวจหนูต้องไปตรวจหนูต้องไปตรวจค่ะ
ส่องอย่างนี้เลย ดีใจนะคะลุง
เพราะหนูมีลอตเตอรี่หลายใบเลย
ก็อุ้ยของข้าวลุง
โอ้ยหกเก้าบ้านเลขที่พี่เสือที่สุรินทร์นะครับปกติก็ซื้อบ่อยมากเลยนะ
โอ้โห ลุงบอกว่าลุงบอกว่าเราไปลุ้นกันที่บ้านค่ะ
แต่มีงวดนี้ไม่ได้ไม่ได้ตามนะฮะ
เดี๋ยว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 โอ้โห ตื่นเต้นแทนเลย
โอ้ยลุงดึงเอาดึงเอาฉันเป็นคนถ่ายเองฉันถ่ายอยู่คนเดียว
อืม โอเคนะ โอ้นะคะคลิปนี้นะคะ เป็นคลิปที่ตื่นเต้นมากโอ้ดูลุงได้ ดูลุง
ป้าป้าส่องลุงมือลุง
ๆแต่นี้แว่นตาใครไม่รู้เนี่ย
เนี่ยไม่รู้ใคร
แต่ป้าแตนติดได้มัน
แว่นตาพี่เพชรหรือเปล่า
เอาป้าแตนเก็บได้
นะ
แว่นตาพี่เพชร
มันเป็นแว่นสายตา
อืม ของพี่เพชรหรือเปล่า
ใช่จำได้
แต่มันเป็นแว่นสายตานะ
ใช่ของพี่เพชร
เออเอา
อ้าวเจอเจ้าของแล้วนะคะที่เจ้าของแว่น เนี่ยเจอเจ้าของแว่น
แล้วมารถไหนอ่ะ แล้วจะกลับด้วยไหมเนี่ย
ไม่ไม่ครับไม่ มาดูลุงถูกหวย
มาดูลุงตรงไหน
เอาแล้วรู้ได้ไงว่าผมจะถูกหวย
FC บอก
โอ้
FC บอก
อ๋อ โอเคค่ะ ดีใจกับลุงด้วยนะคะ
ก็ก็ก็ลุงดึงหกเก้า
นี่ค่ะ ลุงถูกลอตเตอรี่นะคะ เย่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 คลิปนี้ขออนุญาตลงคลิปเพียงแค่นี้นะ
ก็บอกว่าอ้าว ลุงทำไมดึง ดึงหกเก้าทั้งหมดเลยเหรอ
สวัสดีค่ะ
แข็งละสี่ใบสี่ใบลุงดึง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ซื้อกับใคร
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ปุ๊บปุ๊บ ซื้อกระเป๋าเอเออะไรที่เมื่อวานเนี่ย
โอ้
ลุงมนต์น่ะเหรอ
เออลุงมนดึงเมื่อวานวิ่งแข่งกันกับลุงจิมลุงจิมเอาเอาแต่ตองห้าลุงจิมมาตองห้า
อ๋อ แล้วยายสมรบอกใครบ้าง
ไม่ได้บอกใครก็ลุงดึงดึง
เอา เอาแทนที่จะไปบอกคนโน้นคนนี้นะ
ฮะ ก็บอกว่าลุงดึงหกเก้าในไลฟ์สดก็ไลฟ์สดอยู
เอาเอ้ย
่
โอ้โห ลื่นมาเลย
ไลฟ์สด
ไม่ไม่เห็นว่าเล่าให้ใครฟังเลย
บอกว่าลุงดึงหกเก้าดึงหกเก้าก็ไลฟ์สดก็บอกในหกเก้าแล้วไงก็บอกในไลฟ์สดแล้วไง
เอาใครจะไปรู้คนดูไลฟ์สดยายสมรก็สามคนนะใครจะไปรู้ด้วย ไม่ใช่คนดูไลฟ์สดเป็นร้อยเป็นพันเขาจะได้ซื้อตาม ใช่ไหม
แต่ว่าหวยอันนะจ่ายใบละห้า
ไม่ใช่เขาพูดถึงลอตเตอรี่
อ๋อ
เดี๋ยวยายสมรจะโดนติดเหลืองเนี่ย พูดพูดแต่คำนี้เนี่ย
ลอตเตอรี่ลอตเตอรี่
บอกรวยรวย
เออหวย
บอกว่าลุงรวยว่าอย่างงี้
โอเคนะคลิปนี้นะฮะก็นะฮะดีใจกับลุงพลของเรานะฮะถูกลอตเตอรี่หลายใบมากเลยนะหกเก้านะครับผม
รวย ใบละสี่ใบละสี่
เราแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
นะตอนนี้กำลังเดินทางกลับแล้วนะครับ
สวัสดีค่ะ FC นะคะ